สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะพามาดูรถเข้าใหม่กันใครที่หารถกระบะใช้งานสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวยกสูงแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะถือว่าได้สภาพเดิมๆสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่มาเมื่อวานนะคะเป็นรุ่น Toyota นะคะ Revo 2.4 High นั่นเองนะคะถือว่าได้ตัวท็อปเลยนะคะใครที่สนใจนะคะแจ้งเก๋ได้เลยนะอยากได้คันนี้รีบเลยยังไม่ติดจองนะคะเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะคันนี้นะคะไมล์การใช้งาน130,000ซึ่งเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะราคาขายแค่ 649,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆได้ตัวท็อปเลยนะคะมีประวัติการเช็คศูนย์โตโยต้าตลอดเลยนะคะมั่นใจได้เลยนะคันนี้นะคะรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะมาดูด้านหน้าของตัวรถนะคะคันนี้คือตัวท็อปเขาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มานะคะสวยๆแบบนี้เลยกันชนด้านหน้ามีให้2จุดนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้นะคะไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆด้วยนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยเพราะได้เป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะพละกำลังก็แรงเหลือๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะรถปี 2021 นะคะไมล์การใช้งาน 130,000 ถือว่าไม่เยอะนะคะถือว่าไม่เยอะแน่นอนนะคะแล้วก็มีการเช็คระยะใหญ่ให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ใครสนใจรีบทักเก๋ได้เลยนะคะสภาพเดิมให้มาแบบนี้นะคะไฟหน้าก็สวยมากๆเลยนะคะมาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะโอ้โหสวยมากนะคะไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มสันเหลี่ยมให้มาคมๆเลยนะคะเป็นสภาพรถเดิมมากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะมาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะรถจอดอยู่ที่นี่แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวช่างจะทำการชงนะคะวันนี้ก็พารีวิวดูรถเข้าใหม่โครงสร้างเดิมกันแบบนี้ก่อนใครเลยนะคะอยากบอกว่าตัวท็อปเราเข้ามาแล้วนะคะรีบเลยนะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2024 ด้วยนะคะได้ยางปีใหม่ด้วยด้านในซุ้มล้อไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆนะคะโครงสร้างเดิมให้มาแบบนี้นะคะเป็นรถที่น่าใช้นะคะเป็นรถที่น่าใช้ใครหาอยู่ตัวท็อปมาเอาไปนะคะคันนี้ตัวท็อปนานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับรุ่น 2.4 High นะคะ Revo นะกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Toyota อยู่นะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่เคยโดนชนอะไรมาแน่นอนนะคะถ้าชนจะมีแรงปะทะทำให้กระจกแตกร้าวทำให้ได้เปลี่ยนกระจกนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับการดูรถยนต์มือสองนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวของกระจกไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนคันนี้นะคะโลโก้ Toyota ยังอยู่ครบๆเลยนะคะแล้วก็ทุกบานด้วยนะคะทุกบานยังอยู่ครบๆเลยสำหรับกระจกนะคะโลโก้ยังอยู่ครบๆนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะคะมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้นะคะ โลโก้ Hilux ยังอยู่ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ได้นะคะกระบะใช้งานคันนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ คอนโซลหน้าสีดำนะคะ กว้างขวางแอร์แบ็กก็มีระบบความปลอดภัยมีให้นะคะ กล้องหน้ามีให้พร้อมเลยนะคะ หน้าจอมีให้พร้อมเลยนะจ๊ะ แล้วก็คันนี้นะคะเกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode มีให้นะคะ ซึ่งตัวท็อปของเขานะคะ Air Auto ก็ให้มา ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำหรือคือแบบเบาะใช้งานน้อยมากๆเลยคันนี้นะคะ ดูเผินๆแบบนี้โอ้โห ด้านหลังนะคะเบาะก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านหลังนี่ เบาะหนังด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ที่พักแขนตรงนี้วางแก้วน้ำได้ 2 จุดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวได้นะคันนี้นะคะ รถ 4 ประตูนะคะสำหรับกระบะ 4 ประตูยกสูงขนข้าวขนของได้เดินทางไกลได้นะคะ ใครที่อยากได้รถกระบะเกียร์ออโต้คันนี้เก๋บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สุดคุ้มกับคันนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดแล้วเป็นรถที่หล่อมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น 2.4 High นะคะ ตัวท็อปของเรานั่นเองมาดูด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็เซ็นเซอร์ให้มา 4 จุดเลยนะคะ เป็นรถที่ใหม่เลยนะคะ กระบะใช้งานน้อยนะคะ เลขไมล์130,000ซึ่งเขาเช็คระยะมาให้เรียบร้อยระยะใหญ่นะ แล้วก็นู่นนี่นะคะก็คือได้เซ็นเซอร์หลังมา 4 จุดด้วยนะคะ เดี๋ยวดูฝากระบะด้านหลังนะคะ ก็เราก็จะทำเรื่องของการชงรถนะคะทำความสะอาดให้นะคะ นี่พาดูรถสภาพแรกเข้านะคะ ว่ารถแรกเข้าเป็นแบบไหนนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ ก็ได้รถโครงสร้างเดิมไปใช้งานนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะเขาจะเน้นในเรื่องของโครงสร้างรถเดิมนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะและที่สำคัญมี warranty ให้หลังการขายด้วยนะคะ เรามี warranty ให้หลังการขายด้วยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะเก๋ขอบอกเลยว่ายังมีอยู่นะคะโปรโมชั่นพิเศษมีจนถึงวันที่ 11 เดือน 11 นะคะ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ 1 ปีนะคะ ท่านไหนสนใจอยากได้โปรโมชั่นพิเศษ แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นยังมีให้ถึงวันที่ 11 เดือน 11 ดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่ ดูแลในเรื่องของยางนะคะ ดูแลในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นตัวท็อปเบาะปรับไฟฟ้าเป็นฝั่งคนขับนะคะก็ถือว่าได้ออปชั่นต่างๆ เพิ่มเข้ามานะคะสำหรับตัวท็อปนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ นี่เลขไมล์ ให้ดูกันชัดๆนะคะ เลขไมล์130,000นะคะ ใครที่สนใจมาดูรถตัวจริงได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เบอร์โทรด้านล่างนะคะ เก๋ add ไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์มาคุยกันนะคะ คันนี้สภาพเดิมพร้อมใช้งานโครงสร้างเดิมด้วยนะคะ ถือว่าได้รถที่คุ้มค่าแล้วก็หล่อมากๆไปใช้งานนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแจ้งเก๋ได้นะคะ ส่วนถัดไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนั่นเองนะคะสภาพห้องเครื่องยนต์สวยมากนะคะไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะหัวน็อตเดิมให้มานะคะท่านไหนนะคะสนใจนะคะมาชมรถตัวจริงสามารถติดต่อเก๋ได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คในเรื่องของแบตเตอรี่ให้นะคะมั่นใจได้เลยว่าได้รถดีๆรถสวยๆไปใช้งานกันนะคะ กระบะใช้งานคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4 High นะคะปี 2021 กับราคาขาย 649,000 บาทนะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะท่านไหนสนใจคันนี้นะคะรีบเลยนะได้เป็นตัวท็อปไปใช้งานด้วยนะคะราคาคุ้มๆแบบนี้นะคะแล้วก็มี warranty ให้หลังการขายนะคะคันนี้มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยมั่นใจได้เลยนะคะว่าได้รถดีรถพร้อมใช้งานนะคะได้เป็นตัวท็อปแบบนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะถ้าลูกค้าอยากฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะแล้วก็มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะที่ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยนะคะวันนี้ก็มามอบความคุ้มค่านะคะมามอบความคุ้มค่ากับโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็พาดูรถเข้าใหม่กันสวยๆแบบนี้เลยนะคะถ้าสนใจรีบทักเก๋เบอร์โทรด้านล่างนะคะ add ไลน์มาคุยกันเดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้เดี๋ยววันนี้ช่างจะทำการชงล้างเช็ดทำความสะอาดนะคะเพื่อตั้งขายเดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้พาดูรถเข้าใหม่ซึ่งสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมวันนี้นะคะเดี๋ยวติดตามเก๋คลิปต่อไปนะคะจะมารีวิวรถให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ